มาช่วยกันกด Subscribe ให้ถึง หนึ่งแสน sub ด้วยกันนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับมนสัวัสดีครับ
บสวัสดีครับน้องต่อนะครับผม
วันนี้นะครับผมมาแล้วมาแล้วสำหรับสินค้า
อ่ะ
top สิบ นะครับผม
ในปี
สองพันยี่สิบสาม
หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผม
หกสิบหกนะครับผมใช่แล้ววันนี้สินค้าเราจะมาดูกันว่าสำหรับ top สิบ นะครับสินค้าของ ซี ดี ที จะเป็นสินค้าตัวไหนบ้าง
เป็นสินค้าที่เราลอยคอ
รอคอยเฮ้
แฮ่
ถูกแล
เล่นเพลงกันแล้ว
้วอ่า
เราเริ่มตั้งแต่อันดับที่สิบก่อนเลยไหมหรือยังไงครับ
ใช่ครับผมเดี๋ยวเราจะมาไล่อันดับตั้งแต่อันดับที่สิบจนถึงไปอันดับที่หนึ่งกันนะครับผม
ครับผมว่า
พี่มนต์อันดับที่สิบสำหรับสินค้า top สิบปีสองพันยี่สิบสาม
ของในปี
ได้แก่
น้ำยากันซึม
ใส
เศร้าเอ้ยใสกันซึมใสครับผม
ใส ถูกแล้วอ่าตัวนี้ใช้งานยังไงครับพี่มนต์
การใช้งานนะครับผมก็คือว่าเราเปิดฝาใช้เลยซึ่งเนื้อเขาเนี่ยจะมีความใสนะครับผมถ้ามองง่ายๆก็คือเวลาที่ดาดฟ้าน่ะดาดฟ้าของพี่เนี่ยคือมันจะเป็นปูนเปลือยใช่ไหม
อ่า ครับผม
เวลาลงปุ๊บเวลาเจอหน้าฝนเนี่ยพอนานๆไปเนี่ยพื้นเนี่ยมันมีการเสื่อมหรือว่าในเรื่องของหรือืว่าของใหม่ๆก็มีนะในเรื่องของ
อ ม ครับผม
รูพุนของตัวซีเมนต์นะครับผมโอกาสที่น้ำเนี่ยจะซึมลงมาชั้นล่างห้องนอนหรืออะไรเนี่ยของเราอ่ะค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยจะบอกว่าเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของลดในเรื่องของน้ำที่ซึมลงมาจากดาดฟ้าหรือว่าไม่ว่าจะจากที่เอ่อที่เรา
อืม ครับ ครับผม
rooftop ร้านอาหารก็มี
เอาง่ายคือตัวนี้คือตอบโจทย์เลยสำหรับใครที่อยากจะแบบไปอุดรอยรั่วกันซึมนะครับผมและอีกอย่างคือเขาเป็นซึมใสมันก็เลยทำให้ที่เราจะเราจะไปปกปิดเนี่ยไม่
ใช่ครับ ไม่ใช่ซึมเศร้าใช่ไหม
ไม่ใช่ซึมเศร้าตัวนี้จะเป็นซึมเศร้าแล้วอ่า
ซึมใส ซึมใส ซึมใสอาจารย์
มันก็เลยทำให้ไม่เห็นจุดด่างในการปกปิดอย่างนี้ดีกว่าพี่มนต์ตัวนี้แพงไหมครับ
อ่า ถูกต้องครับผม แบงค์ม่วงมีทอนไหม
ต้องแบงค์ม่วงสองใบไหมครับถึงไหมแบงค์ม่วงสองใบไหม
ฮะ มันแพงขนาดนั้นเลยเหรอ
เท่าไหร่ครับอ่ะตัวนี้ราคาเท่าไหร่
ตัวนี้อยู่ที่สองร้อยแปดสิบเก้าบาทนะครับผมนั่น
แบงค์ม่วงมีทอน
ไม่สามแบงค์แดงก็มีทอนแล้วนะครับผม
สามแบงค์แดงก็พออ่า
ขอดูอีกทีนะครับตัวนี้นะครับผมนี่กันซึมนะครับผม
การซึมใสของ CONCRETE DECOR
คือตัวนี้พี่เคยไปหน้างานภัตตาคารที่หนึ่งนะครับแล้วเขาเป็น
ครับผม
rooftop พอ rooftop เนี่ย
อืมครับผม
ด้วยความที่เขาใช้งานมาสักระยะหนึ่งแล้วแล้วเขามีปัญหาในเรื่องของเวลาหน้าฝนฝนตกลงมาน้ำซึมลงไปทะลุห้องอาหารข้างล่างเขาก็เลยโทรมาปรึกษากับทาง
อืม อ่า
CONCRETE DECOR แล้วว่ามีน้ำยาตัวไหนเนี่ยที่ช่วยในเรื่องของการซึมของน้ำไหมก็ได้เสนอตัวนี้ไปใช่ไหมครับทีเนี้ยลองไปใช้ดูแล้วเขาบอกว่าปกติใช้ตัวอื่นอ่ะแล้วมันมีเอฟเฟกต์เยอะตัวนี้ใช้รอบเดียวจบไม่มีปัญหาครับ
ครับผม อ่า จบเลยอ่า
ถูกต้องครับผม clear cut เลยนะครับน้ำยา
ไปแล้วสำหรับลำดับที่สิบ
อ่ะสิบแล้วใช่ไหมครับ
สิบแล้วอ่ะพี่มนต์ไปต่อที่อันดับที่เก้านะครับผม
ต่อไป ลำดับที่เก้าเราก็ยังอยู่ในหมวดน้ำยานะครับนะครับผมนั่นก็คือน้ำยาตึ๊ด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 ตัวนี้คือน้ำยาขจัดคราบบนหินอ่อนหรือหินแกรนิตนั่นเองนะครับผม
หมวดน้ำยาเหมือนกัน ครับผมเป็นน้ำยาของซังเดคอร์นะครับผมตัวนี้ใช้ทำความสะอาดยังไงบ้างครับพี่มนต์มันเหมาะกับพื้นหรือว่าวัสดุแบบไหนบ้าง
ที่เห็นง่ายๆคือโต๊ะอาหารหินอ่อนโต๊ะจีน
มันจะมีตามภัตตาคารมันจะเป็นโต๊ะหินอ่อนโต๊ะม้าหินอ่อน
ใช่ครับ
บางทีเราไปนั่งทานข้าวนั่งดื่มกาแฟนั่นนู่นนี่คราบเลอะแล้วแบบเลอะปุ๊บไม่ได้เช็ดทำความสะอาดทันทีแล้วมันเป็นคราบฝังแน่นพี่มนต์ครับ
ถูกต้องครับ ใช่ว่าบางทีเป็นคราบเข้มจากตัวเคมีบางอย่างที่ทำให้ฝังลึกลงไปใช่ไหมครับแล้วบางทีใช้พวกน้ำยาทำความสะอาดปกติไม่ออก
ครับ อ่า ไม่ออกเลยทำความสะอาดยากมาก
คราบยังมีคราบหลงเหลืออยู่จะบอกว่าตัวนี้ลงไปทีเดียวคราบเรียกว่าหายเกลี้ยงตัวผิวหินอ่อนกลับมาสวยใสเหมือนเดิม
ครับผม อื ม อ่า
นี
ก็คือสามารถรีโนเวทพื้นหินอ่อนออกมาได้แบบใสสะอาดเลยขาวสะอาดเลย
่ ถูกต้องครับ ใช่ครับผม
ราคาเท่าไหร่พี่มนต์ตัวอยากรู้มากเลยเผื่อจะได้ซื้อไปใช้ที่บ้านบ้าง
แพงกว่าเมื่อกี้ไหมให้น้องต่อเรา
แพงกว่าเมื่อกี้ไหมหรอ
เมื่อกี้สองแปดเก้า
เมื่อกี้สองแปดเก้าแต่ว่าตัวนี้น่าจะแพงกว่าเพราะมันทำความสะอาดหินอ่อน
อืม สามร้อยยังมีทอนนะครับผมสองห้าเก้าครับผม
ทอนเท่าไหร่พี่มนต์ สองห้าเก้าคุณสมบัติขนาดนี้
ใช้งานง่ายเปิดฝาใช้ได้เลยนะครับผมแล้วก็มันจะมีในเรื่องของผสมสมสมอีกนิดนึงอ่าอันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันนะ
อ่า ตอบโจทย์เลย
มามาถึงอันดับที่เจ็ด
มาถึงอันดับที่แปด
เออเหรอ
เมื่อกี้เก้า
ถือว่ายังดีอยู่โอเคเมื่อกี้เก้า
อันดับที่แปดนะครับผมอันดับที่แปดก็คือตัวนี้จะเป็นแผ่นฉนวนกันความร้อนเอ็ม
โอเค อืด
เอ็ม Wall นะครับผม
อืด ไม่หนักนะครับไม่หนักนะครับฟูฟองไปงั้นเองอ่ะนี่ขอดูหน่อยตัวนี้
อ่า ตัวนี้เป็นแผ่นฉนวนกันความร้อน เอ็ม เอ็ม Wall นะครับผม
ครับผม
ผลิตจาก พี ยู Foam พี่มน
ใช่
เกรดไม่รามไฟ
ตัวนี้ใช่ไหมครับเขียนมาแล้วไป
อ่าเกรดไม่รามไฟครับผม
คือตัวนี้จะเรียกว่าลาย small มิเกแล้วกันเป็นลายที่ว่าขายดีในบรรดาจริงๆเรามีอยู่ทั้งหมดเกือบสี่สิบลายเลยนะ
อืมลายเยอะ
หลักๆเราก็จะมีเป็นอิฐหินแล้วก็ไม้นะครับซึ่งซึ่งตัว่นี้เราถือว่าเป็นลายขายดีอันดับหนึ่งจริงๆลายอื่นก็เฉลี่ยกันแต่ว่าเราหยิบอันดับหนึ่งขึ้นมานะครับผม
ใช ใช่แล้วครับ ก็มีด้วยนะครับผม มีหลายๆลายหรือว่าถ้าหากว่าสาย ดี ไอ วาย อยากจะเพ้นท์อยากจะวาดพี่มนแผ่นตัวนี้สามารถวาดได้ด้วยแค่คุณสั่งเป็นสีขาว
ครับ ถูกต้อง อ่ะ
อันนี้ต่อยกตัวอย่างง่ายๆถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวๆประตูท่าแพเชียงใหม่มีร้านบูธครับผมสั่งซื้อสินค้าของเราไปติดตั้งแล้วก็เป็นเพ้นท์ลายจะบอกว่าสวยมากกลมกลืนกับตัวประตูท่าแพมาก
ต้อง ข้อดีอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมเขาเบาติดตั้งง่ายนะครับผม
ครับ น้ำหนักเบาติดตั้งง่าย
อีกอย่างที่พี่เห็นได้ชัดคืออะไรด้วยความที่เป็น พี ยู โฟม ตัวนี้คือกันน้ำกันเชื้อรากันตะไคร่น้ำแล้วก็ที่สำคัญคือปลวกไม่กินนะครับ
ใช่ครับติดตั้งภายนอกภายในตอบโจทย์หมดเลยโดนน้ำแผ่นไม่บวมไม่พอง
ได้หมดเลย อ่ายิ่งภายในเนี่ยคือถ้าบ้านใดมีเครื่องปรับอากาศนะครับตัวนี้เขาจะช่วยเก็บความเย็นได้นานขึ้นนะครับช่วยลดความร้อนจากภายนอกเพราะฉะนั้นก็จะประหยัดในเรื่องค่าไฟ
ต้องครับ แล้วอีกอย่างพี่บนยังช่วยซับเสียงได้ด้วยในระดับหนึ่งด้วยอ่าต้อบโจทย์สำหรับชีวิตชาวคอนโด
โอ อ๋ออ๋ออ๋อ
หอพักอพาร์ตเมนต์ตอบโจทย์มากๆเลย
ช่วงมีกิจกรรมใช่ไหม
อ่ากิจกรรมอะไรครับปาร์ตี้
ปีใหม่ปีใหม่ปีใหม่มาที่ช่วยลดเสียงนะครับผมเขาเรียกว่าอะไรนะข้อดีขนาดนี้ multiple ขนาดนี้
อ่าโอเค อ่า ครับผม
กี่พันครับหลายไหม
กี่พันอ่ะ
สามสี่พันไหมต้องตอบ
พี่มนต์คิดว่ากี่ใบเทา
สามไม่พอ
สามใบเทาเหรอเอางี้ต่อให้ง่ายๆพี่มนต์พกมาแค่สองใบเทาต่อมีทอน
มีทอนอีกเหรอ
มีทอนครับ
มีทอนขนาดไหนเนี่ย
พี่มนต์คุณสมบัติขนาดนี้นะครับผมตอบโจทย์ขนาดนี้บอกเลยว่าราคาเริ่มต้นเพียง
ฮะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทอยู่ที่ลวดลายสีราคาเริ่มต้นแค่นี้พี่มนต์เอาไปตอบโจทย์เลยตอบโจทย์มากๆสำหรับแผ่นฉนวนกันความร้อน
โอเค
เอ็ม เอ็ม Wall
แล้วยิ่งสั่งเยอะก็ยิ่งมีส่วนลดอีก
นะครับผม ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับ
ราคานี้ต่อจะบอกว่าเป็นเพียงแค่ราคาเริ่มต้นถ้าหากว่าคุณสั่งซื้อเยอะนะครับผมมีส่วนลดอ่าไม่ใช่ราคานี้แน่นอนมีส่วนลดแน่นอน
อ่า มีส่วนลดอีก อ่าจะสามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับดีขนาดนี้นะครับผมอ่ะ
นะครับผม ใช่ ผ่านไปแล้วพี่มนต์สำหรับอันดับที่แปด
ลำดับที่แปดนะครับ
ไปกันต่อที่อันดับที่เจ็ด
เจ็ดที่กำลังดึงอยู่
อ่าอันดับที่เจ็ดก็คือวันนี้เลยเอาเป็นว่าพระเอกรองของเราเลย
ผงลอกแบบหรือ
Release
Release Agent
Agent พี่มนต์ผงลอกแบบตัวนี้ต่อจะบอกว่าสำคัญมากๆถ้าหากว่าเวลาเราจะใช้ไม่ว่าจะเป็นงานพิมพ์ลายหรือว่าพวกงานหล่อต่างๆที่จะต้องใช้กับแม่พิมพ์เพราะว่าผงลอกแบบตัวนี้เขาจะช่วยป้องกันไม่ให้แม่พิมพ์หรือบล็อกเนี่ยติดกับเนื้อปูน
อ่า ตัวนี้นะครับอ่ะ
ยังไม่ใช่เพียงแค่นั้นพี่มนต์ยังช่วยให้มีสีเหลือบด้วยหลังจากทำความสะอาด
ครับ คือในพื้นงานสแตมป์ใช่ไหม
ครับผม
เราจะเห็นว่ามันไม่ใช่เป็นสีเดียวจะมีตัว texture layer เหมือนกับเป็นตัวตัวเงาของเขาใช่ไหมครับหรือสีตัวหนึ่งก็คือตัวนี้
ถูกต้องครับ ใช่แล้วเพราะว่าผงลอกแบบเราจะมีเฉดสีด้วยสามารถเลือกสีแมทสีให้ตรงกับสีที่เลือกใช้ได้แล้วมันจะช่วยให้มีสีเหลือบมากขึ้น
นั่นเองนะครับผมตัวผงลอกแบบ มีเฉดสี อ๋ออย่างนี้นี่เอง
นะครับผมอันนี้ก็คือคุณสมบัติของเขาก็เลยถือว่าเป็นพระเอกรองได้
ครับผม
นะครับผมผงลอกแบบพี่มนต์หนึ่งกระสอบนะครับบรรจุสิบกิโลพี่มนต์คิดว่าราคาเท่าไหร่เนี่ยกระสอบใหญ่ๆอย่างเงี้ยสิบกิโล
ใช้งานได้ประมาณเท่าไหร่นะร้อยตาราง
ใช้งานได้เกือบร้อยตารางเมตรเลย
เกือบร้อยตารางเลยนะตัวเนี้ย
ใช่ครับ
สองสามพันนะ
สองสามพันหรอพี่มนต์ตัวจะบอกว่าสินค้าของเราคุณภาพกับราคาจะสวนทางกันคุณภาพจะสูงแต่ราคาจะไม่สูงเหมือนคุณภาพแต่จะบอกว่าหนึ่งกระสอบนี้สองแบงค์เทา
อืม อีกแล้ว
ทอนให้เลยสองแบงค์แดงเพียง หนึ่งพันแปดร้อย บาท
ตกเฉลี่ยได้ตารางเมตรละประมาณยี่สิบบาทสิบแปดยี่สิบบาทเลยนะครับตัวนี้เลย
ตารางเมตรละสิบ อ่าตีไปสิบแปดบาท หนึ่งกระสอบ หนึ่งพันแปดร้อย
มีหน้า
บาทคุ้มมากๆติดสินค้าขายดี
ติดมาในสินค้าขายดี สิบอันดับของเรานะครับผมตัวนี้อันนี้เราอันดับเจ็ด
ใช่ครับ อันดับเจ็ด
ข้ามไปนะครับผม
อ่า
มาถึงอันดับที่หกนะครับผม
อันดับที่หกพี่มอนอันดับที่หกครับจะเป็น ตัวนี้คือ
อมตะ
อมตะ
หรือสีกดย้อมคอนกรีตนั่นเองแค่ชื่อก็รู้แล้วว่าคงทนถาวรขนาดไหนนะครับอมตะ
ครับผม การใช้งานเขาก็เหมือนกับชื่อของเขาเลยก็คือสีกรดย้อมคอนกรีตพี่มนถ้าเป็นสีทาบ้านโดยทั่วๆไปเนี่ยเขาจะเคลือบอยู่เพียงแค่บนพื้นผิวเท่านั้น
อืม แล้วมันจะมีความทึบแสง
ถูกต้อง
สีทาบ้านคือจะทึบ
ใช่ครับแล้วอีกอย่างคือมันจะเป็นโทนโปร่งแสง
แต่ถ้าสี อ่
อ่า
โปร่งแสงนะฮะ
ถ้าสีทาบ้านโดยทั่วไปพี่มนต์มันจะเคลือบบนพื้นผิวแล้วใช้นานๆไปพี่มนต์เคยเล่นไหมที่มันจะลอกออกเป็นแผ่นดึงออกเป็นแผ่น
ครับ อ่ะถูกต้อง
ถ้ามันแห้งนานไป
เหมือนเหมือนเขาเรียกว่าสีสักพักหนึ่งอ่ะถ้ามีจังหวะมันจะหลุดถ้าทาไม่ดีหรืออะไรนะมัน่จะหลุดลอกมาเป็นแผ่นเลยนะแล้วที่
ใช แล้วมันก็จะเห็นเนื้อปูน
ถูกต้องครับผมตัวนี้
สีของเราตัวนี้สามารถทำปฏิกิริยาแทรกซึมกับเนื้อคอนกรีตได้พี่มนต์พื้นผิวทุกสภาพพื้นผิวนะครับไม่ไม่เพียงแค่คอนกรีตไม้ไม้อัดวีว่าบอร์ดหรืออะไรก็ตามแต่ที่น้ำสามารถซึมผ่านได้เอางี้ดีกว่าสีตัวนี้สามารถซึมผ่านได้เช่นกัน
คือง่ายๆว่าพื้นปูน
อ่า
พื้นไม้วีว่าบอร์ด
ได้หมดเลย
ยิปซัมบอร์ด
ครับผม
อิฐมอญเก่า
ได้
อิฐมอญใหม่ก็ได้
ได้หมดเลยที่สามารถซึมน้ำได้
เพราะ คือผ่านได้เพราะว่าพี่เคยมีลูกค้านะครับเป็นก่อบ้านขึ้นมาใหม่แล้วใช้อิฐมอญใหม่แล้วทีเนี้ยด้วยความที่บ้านเก่าอ่ะเป็นอิฐอิฐมอญเก่า
ครับ อืมอืม
เขาอยากทำให้มันมีความเก่า
ครับผม
ตัวอิฐมอญใหม่เขาเลยใช้สีเบอร์รุ่นจะเบอร์สิบสองแล้วนี่นะครับไปแต้ม
ครับ
ดี สิบสอง ไปแต้มบางๆนะครับแล้วก็ใช้ผ้าเช็ดความเข้มของตัวเบอร์สิบสองเนี่ยมันจะเข้าไปทำให้ดูอิฐเนี่ยมันมีความ
อืม
drop มีความเก่าลงนะครับผมเป็นเทคนิคของเขานะครับผมทำให้บ้านอ่ะมันมีความขลังขึ้นมามีความเป็นเก่าขึ้นมาครับผมสวยเลยลูกค้าถือว่าชอบ
อ่า ครับผม เอาง่ายคือเอาไปรีโนเวทได้
ถูกต้องครับรีโนเวทให้สวยขึ้นนามขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นสแตมป์เก่าก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับผมตัวนี้
นะครับผม อือฮึ ครับผม
คุณสมบัติขนาดนี้เยอะขนาดนี้ใช้งานง่ายขนาดนี้เท่าไหร่ครับน้องต่อ
พี่มนต์ต่อจะบอกว่าสีที่เราเอามาให้เป็นตัวอย่างครับตัวนี้จะเป็นสูตร solvent นะครับผมเขาจะมีอยู่สองสูตรด้วยกัน
อือฮึ อ่า
แต่สำหรับสูตร solvent คุณสมบัติขนาดนี้เหมาะสำหรับงานที่ต้องทนแรงกระแทกทนแรงขีดข่วน
ทนแรงกระแทกทนแรงขีดข่วนภายในก็ได้ภายนอกก็ดี
อ่า ถูกต้อง
ใช่ไหมครับผม
เอามาให้ต่อแบงค์ม่วงเดี๋ยวต่อทอนให้
อืม
สี่ร้อยยี่สิบ บาทนะครับผมแบงค์ม่วงมีทอนแต่ถ้าเป็นสูตรน้ำที่เหมาะสำหรับแบบตกแต่งภายในไร้กลิ่นฉุนตัวนั้นเพียงแค่สามร้อยเก้าสิบ
ครับ อ่า
บาท
อ่ะถูกกว่าอีกเหรอ
ถูกกว่าอีก
คุณภาพอะไรต่างกันไหมอ่ะ
คุณภาพไม่ต่างกันเลยครับผมเขาต่างกันเพียงแค่การใช้งานคุณภาพเหมือนกัน
เหมือนกัน เหมือนกันนะครับผมตัวนี้ไม่ต้องกลัวว่าราคาน้อยลงแล้วคุณภาพจะต่างกันนะครับคือคุณภาพเหมือนกันแค่แตกต่างเรื่องของการใช้งานแค่นั้นเองนะครับผมตัวนี้
ใช่ ถูกต้องครับ การใช้งานเพียงเท่านั้น นะครับผมเดี๋ยวไปต่อกันที่อันดับที่ห้า
อันดับที่ห้ามา
คุณผู้ชมคิดว่าจะเป็นอะไร
จริงในบริษัทเราผลิตภัณฑ์ค่อนข้างเยอะมากนะอันดับห้า
อืม น่าจะเป็น
สีเอสโตน
สีเออร์สโตน
ใช่ไหม
ยังไม่ใช่ครับ
ยังไม่ใช่เหรอ
อันดับที่ห้าของเราก็คือน้ำยาเคลือบเงา เอ็ม หนึ่งร้อย
เอ็ม ร้อยแล้วเนี่ยนะ
เอ็ม ร้อย ใช่ครับพี่มนต์ตัวนี้เลยคิดว่าจะอยู่อันดับต้นๆใช่ไหม
เอ็มร้อย พี่คิดว่าเป็น top three เลยนะเนี่ย
อ่า
โอ้มีใครดีกว่า เอ็ม ร้อยกันแน่อ่า
ในปี สองพันยี่สิบสามนะครับผมน้ำยาเคลือบเงา
อ๋อเหรอโอเค
เอ็ม หนึ่งร้อย ของเราจัดอยู่ในอันดับที่ห้านะครับผม
ครับ อันดับที่ห้านะ
ตัวนี้นะครับเป็นน้ำยาเคลือบเงาสูตรอะคริลิกแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไม่มีส่วนผสมของทินเนอร์นะครับ
ความเข้มข้นของตัวอะคริลิกจะเยอะมากค้าบางท่านอาจจะมองว่าคือเคยสอบถามมาเอ้ยทำไมน้ำยาเคลือบเงา
ครับผม
เอ็ม ร้อย ของเราเนี่ยแพงกว่าท้องตลาดมากแพงกว่าท้องตลาดเราก็ต้องอธิบายให้เขาเข้าใจว่าในคุณสมบัติหรือตัวน้ำยาผลิตภัณฑ์เราเนี่ยมันมีความเข้มข้นสูงกว่าข้างนอกนะครับผมเพราะว่าข้างนอกบางทีอ่ะเขามีในส่วนผสมอื่นผสมเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการใช้งานความทนทานอะไรเนี่ยมันก็จะ
อืม อืม ใช่ครับ ใช่ถูกต้องครับ
drop ไปแต่ของเราอ่ะยืนยันมาตรฐานเพราะว่าเราอ่ะสั่งนอกเข้ามานะครับผมตัวนี้นะครับ
ใช่ครับผม ทานะครับผมต่อจะบอกว่าตัวนี้พี่มนทนแดดทนฝนนะครับผม
ทนแดดทนฝน
เชื้อราตะไคร่ไม่ขึ้นเชื้อราตะไคร่ไม่ขึ้นเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าตัวนี้มันสามารถกันน้ำซึมผ่านได้พอน้ำซึมผ่านเนื้อปูนไม่ได้เชื้อราตะไคร่มันก็จะไม่เกิดขึ้นแล้วยิ่งถ้าบ้านไหนมีแบบมีเด็กมีลูกในบ้านแล้วแพ้ฝุ่นตัวนี้ช่วยดีมากๆเลยเพราะว่ามันจะช่วยป้องกันไม่ให้ฝุ่นดันจากใต้พื้นปูนเนี่ยขึ้นมาด้วย
อ่ะ ครับ อ่ะ เหมือนตัวนี้เขาไปเคลือบผิว
ถูกต้องครับ
ข้างบนคือเคลือบไม่ได้เขาซึมลงไปด้วยนะเขาซึมลงไปคือด้วยคุณสมบัติของเขาอะคริลิกมันจะซึมผ่านลงไปในเนื้อซีเมนต์ด้วยนะครับตัวนี้บางคนมองว่าแค่ซึมแต่ด้านบนเอ้ยเคลือบแต่ด้านบนเพราะฉะนั้นเวลามีอะไรก็ออกง่ายไม่นะครับเขาซึมผ่านไปด้วยนะครับตัวนี้
อ้าว ครับผม อืม ใช่ครับผม อืม ใช่ครับผมตอบโจทย์มามากเลยแล้วอีกอย่างคือต่อได้ยิน feedback มาจากลูกค้านะครับผมว่า
ครับ
ถ้าเป็นน้ำยาเคลือบเงาของเจ้าอื่นอันนี้เราจะไม่ระบุแบรนด์เนาะลูกค้าบอกว่าพี่ซื้อไปแล้วเนี่ยพี่ต้องทาสองรอบสามรอบมันถึงจะอยู่แต่พอใช้น้ำยาเคลือบเงา
อืม อ่า อ๋อ
เอ็ม หนึ่งร้อยของเราพี่มน
ของเรา
รอบเดียวฉ่ำๆลูกค้าบอกจบเลย
จบเลย บางสภาพพื้นผิว
ครับผม
ที่มันมีการดูดซึมค่อนข้างเยอะ
อ่า
เราอาจจะต้องไปซ้ำตรงจุดนั้นนิดนึงดีกว่าใช่ไหมครับแต่ว่าโดยทั่วไปแล้วก็คือรอบเดียวเราจบงานได้เลย
ใช่ รอบเดียวจบเลยฉ่ำๆนะครับผมที่เรานำมาวันนี้นะครับตัวแกลลอนนี้ขนาดสี่ลิตรนะครับพี่มน
ครับผม อ่ะฮะ
เราไม่ได้มีเพียงแค่ขนาดเดียว
จริงๆมันมีสี่ขนาด
เรามีสี่ขนาดนะครับผม
นะครับผมอ่า
หนึ่งลิตร
หนึ่งลิตรนะครับผม
ตัวนี้สี่ลิตรนะครับ
สี่ลิตรแล้วก็ยี่สิบลิตรแล้วก็หนึ่งดัมหรือสองร้อยลิตรนะครับผมขายดีขนาดนี้คุณสมบัติดีขนาดนี้
ยี่สิบลิตร หนึ่งลำสองร้อยลิตร ใช่
ราคาก็ต้องแพงดีครับอย่างที่พี่บอกไว้ตั้งแต่ต้นลูกค้าว่าทำไมเราแพงจัง
อ่าฮะ
มันแพงจริงไหม
ตัวนี้สี่ลิตรแกลลอน
อ่ะ
พี่มนคิดว่าเท่าไหร่
พัน เหมือนเดิมพันยืนพื้นพัน
พันอัพ
พันอัพ
สินค้าของเราจะพัน up ทุกตัวเลยเหรอ
ธรรมดา
อ่า
สินค้าเราได้มาตรฐาน
ตัวนี้นะครับน้ำยาเคลือบเงา เอ็ม หนึ่งร้อย ขนาดสี่ลิตรราคาเพียงแค่
อืม
แปดร้อยแปดสิบ บาท
แล้วก็มีทอนแล้วสิ
มีทอนแบงค์เทามีทอนอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ
ใช่ครับผมเพียงแค่แปดร้อยแปดสิบ
โอ้ได้เข้าสองวีเลยเว้ย
บาทเท่านั้นอย่าคิดว่าราคาจะสูงขนาดนั้นหรือว่าคนไหนนะครับผมอยากจะลองขนาดทดลองราคาไอไซส์หนึ่งลิตรอ่า
ครับ หนึ่งลิตร สามร้อยบาท
สามร้อยบาทเท่านั้นนะครับ
ใช่ครับ
มันเคลือบได้แค่พื้นปูนไหมพี่มนต์ตัวนี้
ไม่ใช่เคลือบแบบพื้นปูน
ครับผม
พื้นไม้นะครับผมอิฐอย่างที่บอกอิฐเก่ากระเบื้องที่เป็นกระเบื้องด้านหรือหยาบก็ได้นะ
หมายได้ อิฐได้ ครับผม
ครับหินแท้หินเทียม
อือฮึ
ได้หมดทรายล้างก็ได้นะครับผมนี่คือง่ายๆว่าเคลือบพื้นผิวทุกอย่างที่ตัวน้ำยาสามารถซึมได้นะครับผมยกเว้นพื้นกระเบื้องมันเงาตัวนั้นนะครับเพราะว่า
ครับผม อืม อ่ามันเงาอันนี้ไม่ควร
ผิวเขาค่อนข้างมันเรียบตัวน้ำยาเขาไม่ซึมนะครับมันจะไม่จับตัวนี้ก็คือต้องบอกไว้ก่อนอันดับที่ห้าใช่ไหม
ครับผม อืม อันดับที่ห้า
คุณสมบัติยังขนาดนี้
ยังขนาดนี้
ขอดูอันดับสี่หน่อยสิ
มาที่อันดับสี่
อันดับสี่คืออะไรครับ
อันดับสี่นะครับผมจะเป็นตัวนี้จะเป็นสีหินเทียม Earth Stone
สีเทียม โอ้นี่มามืดเลยเนี่ยสีเทียมเนี่ย
อ่า
โอ้
แปลกใจไหมพี่มนต์แปลกใจไหม
อันดับสี่เหรอ
อ่าในปี สองพันยี่สิบสาม จัดอันดับให้เขาเลยอยู่ที่อันดับที่สี่นะผมสี Earth Stone
จริงดิป้า สิ อ๋อลืมไปช่วงนี้หินจริงอ่ะมันมีราคาค่อนข้างสูง
ครับผม ครับผม
ใช่ไหมครับแล้วก็ปัจจุบันก็ต้องหาวัสดุทดแทนมาใช่ไหมครับ
พี่บอลไม่ว่าจะเป็นถ้าเป็นหินเทียมไม่ว่าจะเป็นการผลิตขั้นตอนการผลิตการขนส่งราคาทุกอย่างตอนนี้คือมันค่อนข้างที่จะอัพขึ้นเรื่อยๆเราเลยจะเปลี่ยนนวัตกรรมมาใช้เป็นหินเทียมแทน
อ่า อ่า สูงไหม อ่ะ ต้องใช้คู่กับบล็อกหินเทียม
ใช้คู่กับบล็อกหินเทียมนะครับเพียงแค่หล่อออกมาแล้วก็ทาได้เลย
คือเวลา ลองมาปุ๊บ แล้วใช้สีตัวนี้นะครับผมสี Earth Stone ข้อดีของเขาคืออะไรก่อนดีกว่า
ครับผม ถ้าเราใช้สีทาบ้านทั่วไป
อ่ะ
มาใช้ทาสีหินเทียมหนึ่งเลยคือมัน
ครับ
มันทึบแสงอ่า
อ๋อมันจะไม่เหมือนจริง
ใช่มันไม่เสมือนจริง
ไม่เหมือนจริงไม่เหมือนจริงนะตัวนี้ก็คือง่ายๆไม่เหมือนจริง
ครับผม แต่ตัวนี้ใช้งานง่ายๆเปิดกระปุกนะครับผมแล้วก็ทาแล้วการทาผสมอะไรอีกไหมอีกนิดนึงครับผสมน้ำซึ่งอัตราส่วนในการผสมนะครับผมอยู่ที่ความต้องการของแต่ละคนเลยนะครับผม
ตัวนี้ อ่ะ ครับ ใช่ครับผม
ยิ่งผสมเยอะการเจือจางนะครับผมสีมันก็จะ drop ลงนะครับก็เลยเลือกได้ว่าอัตราการผสมน้ำ
อืม
หนึ่งต่อสอง
จะ
หนึ่งต่อสาม
ต่อสามได้หมดเลยต้องอยู่ที่
ได้หมดเลยนะครับอยู่ที่ความต้องการ
เราต้องการความเข้มขนาดไหนนะครับผมแล้วก็ตัวนี้อย่างที่บอกด้วยความที่ตัวนี้มันเป็นอะคริลิกของเขาจะมีความโปร่งแสงในตัวนะครับผมอ่ามันคือคล้ายๆ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
base เดียวกับตัวสีย้อมคอนกรีตเรานะตัวสีหินเทียมเนี่ยมันจะไปเวในเรื่องของเลียนแบบให้เหมือนธรรมชาติ
ให้เสมือนจริงให้เสมือนหินจริงๆนะครับผม
เสมือนจริงเหมือนจริงๆนะครับผมเพราะฉะนั้นลูกสีเรามีอยู่ประมาณสักสิบเอ็ดเฉดสีนะถ้าพี่จำไม่ผิดตัวนี้นะครับผม
ครับผมใช่ สิบกว่าเฉดสีเลย
ใช่ไหมครับผม
ถือว่าตอบโจทย์มากๆถ้าใครจะเอาไป ดี ไอ วายอ่ะพี่มนต์สี
อืม
Earth Stone สีหินเทียมคุณสมบัติแบบนี้
อืม
ราคาเท่าไหร่กัน
เหมือนเดิมครับหนึ่งแบงค์ม่วง
หนึ่งแบงค์ม่วงมีทอนไหมทอนเยอะไหม
ไม่น่าจะมีมั้งคุณสมบัติดีขนาดนี้
ฮะ หนึ่งแบงค์ม่วงต่อทอนให้เลยแปดแบงค์เขียว
เออ แปดแบงค์เขียว
อ้าว <laughs> ไม่ใช่
แปดแบงค์เขียว
ไม่ใช่แปดแบงค์เขียว
แปดแบงค์เขียว
สี่แบงค์เขียว
สี่แบงค์เขียวสี่ร้อยยี่สิบบาทสี่ร้อยยี่สิบบาทนะครับผม
สี่ร้อยยี่สิบบาท คุณสมบัติขนาดนี้นะครับผมสี่ร้อยยี่สิบบาทเอาไปใช้ได้เลยสีหินเทียม Earth Stone
จำไม่ผิดใช้ได้เกือบสิบตารางเมตรเลยนะตกตารางเมตรละสี่สิบกว่าบาทเลยนะครับในการทำงานนะครับผม
ใช่ ใช้ได้เยอะนะครับผมยิ่งไปเอา
ถือว่าคุ้มค่า
ดี ไอวาย หรือว่าใครอยากจะไปต่อยอดธุรกิจนะครับผมทำหินเทียมขายหรือว่าจำหน่ายนะครับตอบโจทย์มากๆต้นทุนต่ำแต่ว่ากำไรนี่คือแบบนอนๆเม็ดงาม
อืม คุ้มค่าสุดๆนะครับผมอ่า
ถูกต้องนะครับผม
อันนี้เท่าไหร่นะ
อันดับที่สี่
อันดับสี่ใช่ไหม
อันดับที่สี่แล้วต่อไปไปที่อันดับที่สาม
อันดับที่สาม นึกไม่ออกเลยเพราะว่า เอ็ม ร้อยตกออกไปอันดับที่สามอันดับที่สามหนูต่อว่าอะไรอ่ะ
อืม พี่มนต์ตอนบอกเลยว่า top สิบของปี สองพันยี่สิบสาม เดายากมาก
เหรอที่พี่จับอยู่นี่เหรอ
ๆถูกต้อง แต่แต่น โฟร์ดี Outdoor
โฟร์ดี เอาดอกวอลเปเปอร์
Wallpaper อ่า
มันก็ ไม่ใช่ เอ็ม เอ็ม วอลเหรอตัวเนี้ยฮะ
ตัวนี้ไม่ใช่เมมอครับพี่มนต์ตัวนี้จะผลิตจากพลาสติกนะครับผมเป็นเกรดพรีเมียมเอาง่ายตัวนี้เทียบเท่ากับเกรดยางรถยนต์เลยก็ว่าได้
อ่า อ่า อ่าเดี๋ยวพี่ดูก่อน อ๋อ
บิดงอได้นะครับไม่แตกนะครับบิดงอได้อ่าเห็นไหม
งอก
บิดงอได้ไม่มีแตกหักนะครับผม
แสดงว่าเขาก็ต้องทนทานในระดับหนึ่งเลยสิอย่างเงี้ย
ทนทานมากๆเลย
ใช่ไหมคะโอ้
พี่มนตัวนี้เป็นวอลเปเปอร์นะครับผมและอีกอย่างคือสามารถติดตั้งง่ายมากๆทุกคนสังเกตอะไรไหมครับด้านหลังเราจะมีติดกาวให้แล้วเรียบร้อยเพียงแค่ไปถึงบ้านครับคุณแกะเทปกาวนี้ออกแล้วก็ติดตั้งได้เลยนะครับผมทนทาน
เออ นี่ตัวนี้นะครับ อ้าว แล้วอย่างเวลาพี่เจอมุมกำแพงอ่ะพี่จะตัดยังไงอ่ะอ่าฮะ
ง่ายๆอุปกรณ์ภายในบ้านเลยกรรไกรอย่างเดียวเลย
กรรไกรมีคัตเตอร์เนี่ยนะ
ตัดได้เลยนะครับผม
ติดประกบได้เลยใช่ไหมครับ
เข้ามุมได้เลย
ใช้ง่าย
เหมาะมากๆเลยต่อเห็นแม่บ้านบางบ้านครับเอาไปใช้ติดตรงเคาน์เตอร์ครัวแล้วเคาน์เตอร์ครัวโดนอะไรครับโดนคราบน้ำมันตัวนี้ไม่ต้องห่วง
สุดๆนี่ ขับน้ำมัน อ่ะ
ทำความสะอาดง่ายๆตัวนี้ต่อจะบอกว่าเพียงแค่ใช้น้ำน้ำเปล่า
ฮะ น้ำเปล่า
ผ้าสะอาดชุบน้ำเปล่าเช็ดทำความสะอาดได้เลย
แค่นั้นเอง
คราบมันคราบ
โล
เครื่องปรุงต่างๆไม่ต้องห่วงตัวนี้ทำความสะอาดง่ายมากๆแล้วอีกอย่างพี่มนต์ไม่ได้มีเพียงแค่สีเทาอย่างเดียวมีหลายสีด้วยไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีน้ำตาลรวมถึงสีสี
สีน้ำตาล
mix brown ก็คือสีสี mix อิฐใช่ถูกต้องครับผม
mix brown น้ำตาลอิฐ ใช่ไหมครับแล้วก็มีสีเทาด้วยเนาะก็คือตัวนี้สีเทาตัวนี้นะครับผมตัวนี้
ใช่ก็คือตัวนี้นะครับที่มาเป็นตัวอย่างในวันนี้
มีหน้าล่ะขายดีขนาดนี้คุณสมบัติดีขนาดนี้
ขายดีมากๆคุณสมบัติดีขนาดนี้
เลยติด top three เลย
ติด top three เลยนะครับผมและอีกอย่างพี่มนเราขายเราจัดจำหน่ายเป็นเซตหนึ่งเซตสองแผ่นพี่มนถือกลับบ้านได้เลยหนึ่งเซตสองแผ่นสองแผ่นหนึ่งเซตสองร้อยเก้าสิบบาท
แผ่น อ้าวเหรอ
พี่มนตกเพียงแค่หนึ่งแผ่นอะหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาท
ตกเท่าไหร่วะร้อยสี่สิบห้าบาทเฮ้ยจริงดิ
ใช่ครับคุณสมบัติขนาดนี้คุณสามารถเอาไปตกแต่งได้ไม่ว่าจะเป็นเด็กๆปลอดภัยด้วยติดตั้งง่ายหรือว่าคุณผู้หญิงคุณสุภาพคุณสุภาพสตรีที่อยากจะซื้อไปติดตั้งเองไม่อยากรบกวนคุณผู้ชายในบ้าน
เออ อ่าฮะ ขนาดความกว้างนี่ก็คือน่าจะกว้างสี่สิบยาวหกสิบนะห้าแผ่นได้ประมาณหนึ่งตารางเมตรนะครับผม
ถูกต้องครับ
ในงบไม่ถึง หนึ่งพัน บาทนะ
สามารถ save งบได้แล้วก็สามารถที่จะ renovate หรือว่าตกแต่งภายในบ้านได้แบบสวยงามเลย
มิน่าล่ะขึ้น top three
ก็จะบอกว่าตัวนี้ยอดขายพี่มนในแพลตฟอร์มดีมากเลย Shopee Lazada ตัวนี้พุ่งแรงไปแล้วพี่มนสำหรับอันดับที่สามนะครับผม
ตัวนี้ล่ะ อันดับสาม อันดับสามดีขนาดนี้สองนึกไม่ออกเลย
ขึ้นมาอันดับที่สองนะครับผมคิดว่าเป็น
สอง เกี่ยวกับงานอะไรก่อนดีกว่าใบ้พี่หน่อยงานพื้นงานผนังงานอะไรเป็นน้ำยาอะไรได้ไหม
งานพื้น
งานพื้นเหรอ
ใช่ครับ
ใช่งานพื้นช่วงนี้คนนิยมก็มีคอนกรีตพิมพ์ลายงาน คิตตันฟอร์ใช่ไหมอ่ะเครื่องขัด polishing อ่ะ
มาถูกทางแล้วครับ
มาถูกทาง
มาถูกทางแต่ว่า
อย่าบอกนะเครื่องขัดเราขายดี
แต่ว่าไม่ใช่เครื่องขัด แต่ที่ขายดีอันดับที่สองติด
คือ
top สิบของเราก็คือใบขัด diamond เรซินพี่มน
อ๋อใบข้าวโพดใช่ผนังชาวบ้านเรียกใบข้าวโพด
ใช่ ตัวนี้เลยเกินคาดไหมเกินคาดไหม
อ๋อ ขอดูหน่อยนะครับใบขัดเงานะครับตัวนี้
อ่าให้ดูครับให้ดู
นี่นะครับ
ใบขัดโพลิซินนะครับผมตัวนี้จะเป็นใบขัด diamond เรซิน
อ๋อตัวนี้เอง
พี่มนเคยเอาไปใช้งานใช่ไหม
ใช่ตัวนี้แหละก็คือ
ตัวนี้มันใช้งานยังไงบ้างครับพี่มน
ใบขัดเราอาจจะมีอยู่ทั้งหมดเจ็ดเบอร์นะครับผม
ครับผม
คุณสมบัติของเขาคือหลักคือหนึ่งเลยช่วยช่วยทำให้
อ่า
พื้นเนี่ยนะมีความแข็งแกร่งขึ้นนะครับผมเพราะว่ามันจะมีตัว
ครับผม
glitter อยู่ข้างในนะครับเวลาขัดลงไปนะครับตัว
อือฮึ
glitter เนี่ยมันจะไปเรียกว่าขัดทำให้พื้นมีความแข็งแกร่งนะครับผมแล้วก็เราจะได้ความเงาตามมานะครับผมง่ายๆเลยอย่างพวกตามพื้นไทยวัสดุพื้นโฮมโปรถ้า
ครับ
พี่ๆทุกท่านหรือน้องๆเคยไปเดินเนี่ยจะเห็นว่าในพื้นเขาค่อนข้างเงาอยู่ตลอดเวลานะครับผมก็คือตัวเนี้ยเวลาขัดปุ๊บเนี่ยการทำความสะอาดง่ายเพราะว่าฝุ่นน่ะเขาไม่มีเพราะว่าฝุ่นน่ะโดนตัวเนี้ยขัดจนหายหมดเลยนะครับผมปรับพื้นให้แข็งแกร่ง
อืม ครับผม พี่มนต์ต่อเคยสงสัยเหมือนกันเวลาไปเดินแบบแมคโครพื้นเงาเงาบางทีเราก็คิดแบบเอ๊ะพื้นที่เยอะขนาดเนี้ยเขาจะทำความสะอาดยังไงกัน
อืม โอ้เคยเห็นแม่บ้านไหมที่ว่านั่งเครื่องแล้วก็นั่นน่ะเขาก็ใช้แค่ผ้าเช็ดน้ำ
อ๋อ อ่า
ถูแค่นั้นเอง
ครับผม
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาเราขัดเราจะมีน้ำยาลงไปด้วยใช่ไหมตัวเนี้ยมันก็ทำให้พื้นเนี่ยมันมีความอย่างที่บอกแข็งแกร่งขึ้นนะครับผม
อืม ครับ
ลดในเรื่องของฝุ่นนะครับผมแล้วก็ในตัวอุตสาหกรรมโรงงานเนี่ยค่อนข้างใช้กันเยอะเพราะว่าเขาอยากลดปัญหาในเรื่องฝุ่นนะครับผมตัวนี้
มันตอบโจทย์อ่า
ตอบโจทย์ทุกอย่างเลยครับผม
แข็งแรงทนทานอีกอย่างก็คือให้ความเงางามด้วยนะครับตัวนี้คือเบอร์ใช่ไหมครับพี่มนต์
ใช่ครับผม ใช่ครับผมเราจะมีทั้งหมดอยู่เจ็ดเบอร์นะครับผมตั้งแต่เบอร์ห้าสิบเบอร์ร้อยเบอร์สองร้อยเบอร์สี่ร้อยเบอร์แปดร้อยเบอร์พันห้าแล้วก็เบอร์สามพันนะครับผม
อ่า ครับผมอันนี้ก็คือขัดไล่ตามเบอร์ได้เลย
เจ็ดเบอร์ มีหน้าเลย
เครื่องก็ขายดีใบขัดก็ขายดี
สุดยอดเลย
นะครับผม เห็นไหม
Top True Top True
Top ทูแซงขึ้นมาถึงใบขัด Diamond Resin
โอเค ราคาเท่าไหร่นะตัวนี้
ราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้แผ่นละยี่สิบ
อ่า แปดสิบบาท
แปดสิบบาทอ๋อ
ยี่สิบบาทไม่ได้
ทอนยี่สิบแบ่งร้อยทอนยี่สิบอ่า
แปดสิบบาทแบงค์ร้อยทอนยี่อ่าถ้ามีจำนวนก็ถูกกว่านั้นอีกนะ
นะครับผม ถูกต้องครับ
แปดสิบบาทใช้งานได้คุ้มนะเพราะว่าใช้งานได้เกือบเป็นร้อยตารางเมตรเลยนะ
อือฮึ
สองร้อยถึงสี่ร้อยตารางเมตรเลยนะครับผมแล้วแต่ละเบอร์นะครับถูก
ครับผม จบไปแล้วสำหรับ top ทูหรือว่าอันดับที่สองของเราทีนี้มาดูกันว่าอันดับที่หนึ่งที่ขึ้นมาอยู่ที่แบบครองมงได้
ให้
จะเป็นสินค้าตัวไหนของ Concrete Decor Thailand
ถ้าให้พี่เดาถ้าถ้าให้พี่เดานะ
อ่า
มันก็น่าจะเขาก็ครองอันดับหนึ่งมานานนับสิบปีนะคงคงไม่ตกง่ายๆคงคงไม่ตกง่ายๆหรอกนะ
ครองมาทุกปีเลยอ่ะ ผิดคาดไหม
อ่ะอันนี้ยังไงก็อยู่ในใจไม่ไม่ผิดพลาดอยู่แล้วตัวนี้
อ่า ครับผม
นั่นก็คือ
พลาดไม่ได้เลยสำหรับ number one ของเราก็คือสี
ทำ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 เล่นเป็นมิวสิก
แทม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  สีซีเมนต์เคลือบแกร่ง
หนักหนักไหมหนักไหม
Color Season หนักมากนะครับผมเขาครองที่หนึ่งมาทุกปีเลยก็คือสี Color Season นะครับผมสีซีเมนต์เคลือบแกร่งของเรา
อ๋อ โทษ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 
ตัวนี้เป็นสีซีเมนต์เคลือบแกร่งที่ได้รับมาตรฐาน
มอก
มอก
บอกเลยว่าเราเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทยนะครับที่ตอนนี้ได้มาตรฐานมอกสีซีเมนต์นะครับผม
เจ้าเดียว ครับผม ถูกต้องครับพี่มนต์กว่าจะได้มอกมาพี่มนต์ไม่ใช่ว่าโอ้ยอยู่ๆแบบเดินไปขอมอกหน่อยไม่ใช่
อืม เนี่ยอืม
ตัวนี้กว่าเราจะได้มาตรฐานมอกมาเราใช้เวลาแบบเกือบสองปีเลยนะต้องผ่านการทดลองพี่มนต์ในห้องแลบ
ส่ง ส่งตรวจนะสอบมาตรฐานนะในเรื่องของค่ามาตรฐานต่างๆนะครับผม
ถูกต้องครับ สีของเราก็คือมีไอรอนออกไซด์หรือว่าแร่เหล็กสนิมสูงมากๆเกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้
อันนี้ถือว่าเป็นคุณสมบัติเด่นของเราเลยใช่ไหมฮะซึ่งตัวนี้เราต้องสั่งจากเมืองนอกเข้ามา
ถูกต้องครับ แม่สีของเรานำเข้าจากต่างประเทศพี่มนต์แล้วก็อีกอย่างคือเป็นสีแบบ ready to use เป็นสีพร้อมใช้เอามาไม่ต้องแบบ
อ่ะ
ไปผสมปูนผสมซีเมนต์อะไรแล้วสีตัวนี้เปิดกระสอบใช้ได้เลย
อ่ะ ลองใช้ได้เลยนะครับผมตัวนี้นะครับผมพี่เคยไปหน้างานปกติพี่พี่เห็นบางที่อ่ะเขาจะผสมสี
ใช้ได้เลยนะครับผม อ่า
ตรงหน้างานเลยแล้วก็จะมีแบบเหตุการณ์ที่ลูกค้าแบบทำไปแล้วสามเดือนสีหาย
พี่มนต์บางทีอัตราส่วนการผสมสีไม่ได้อัตราด้วยอาผสมหน้างานแต่ของเราเปิดปุ๊บคืออัตราส่วนในนี้พร้อมครบใช้งานได้เลย
อ่ะ ใช่ไหม คือเราต้องใช้อุปกรณ์ที่ได้มาตรฐานนะครับคือพวกเครื่องจักรต่างๆเนี่ยก็คือทางเราก็คือได้มาตรฐานทุกอย่างก็เลยได้สีตัวนี้ออกมานะครับผม
ถูกต้องครับ ใช่ถูกต้องครับ
อย่างบางท่านจะเห็นอย่างที่บอกเวลาไปเดินพวกตามปั๊มอ่ะบางทีเห็นแบบสีหลุดล่อนหลุดลอกไปเนี่ย
อือหือ
เอ๊ะทำไมแบบสแตมป์คอนกรีตไม่สวยเลยอย่างเงี้ยใช่ไหมปอจริงๆมันอยู่ที่คุณภาพของสีนะครับผมตรงนี้เราประกันในเรื่องสีกี่ปีนะน้องต่อ
ถูกต้อง ใช่ครับ อาจจะมีรับประกันจะมีการันตีด้วยในส่วนของทำคอนกรีตพิมพ์ลายเนาะครับผมก็รับประกันไปเลยหนึ่งปีนะครับผมในส่วนของสี
อ่า ครับผม
Color Season นะครับผม
ใช่ซึ่งจริงๆอ่ะที่โรงงานเราใช้อยู่เจ็ดปีสียังดีอยู่เลยนะ
อืม
ยังสวยกริบยังสดอยู่เลยนะเพียงแต่ว่าเราแค่เคลือบเงาขึ้นมาแค่นั้นเอง
ต้องจะบอกว่าด้วยคุณภาพของเขาไม่ว่าจะเป็นทนแดดทนฝนเชื้อราตะไคร่ไม่ขึ้นมันก็เลยทำให้คุณภาพเนี่ยเต็มเปี่ยมในกระสอบนี้แล้วอีกอย่างพี่มนต์เฉดสีเยอะด้วย
อืม อ่า เฉดสีทั้งหมด
สามสิบกว่าเฉดสีเลยถ้าเป็นทั้งหมดนะ
ถ้างานสแตมป์เราจะมีหลักๆอยู่ประมาณยี่สิบหกเฉดสี
ใช่ครับผมถ้าเป็นสแตมป์จะมีอยู่ยี่สิบหกเฉดสี
อย่างนี้เราสามารถหาซื้อได้ที่ไหนได้มั่งอ่ะ
ผู้ผลิตก็คือ CONCRETE DECOR THAILAND สามารถสั่งซื้อกับเราได้เลยรวมถึงตัวแทนทั่วประเทศนะครับ
ครับ เหนือใต้ออกตก
มีหมด
ต่างประเทศเรามีไหมครับ
ต่างประเทศเรามีด้วยพี่มนต์ตอนนี้เราขยายสาขาไปแล้วไม่ว่าจะเป็นที่เมียนมานะครับผมไม่ว่าจะเป็นที่กัมพูชา
อ่า อากัมพูชา
ก็มีด้วยไปเปิดล่าสุดเลยสามารถสั่งซื้อได้ไม่ว่าจะเป็นใกล้ไกล
เปิดแล้ว สั่งซื้อได้นะครับแล้วก็ worldwide แล้วอย่างเงี้ย
ประเทศเพื่อนบ้านเราเริ่มใช้กันแล้ว
ใช่ไหมคาดว่าเนี่ยสีดีขนาดนี้เพื่อนบ้านเรายังใช้เลยคิดดู
คุณภาพเต็มกระสอบขนาดนี้พี่มนต์คิดว่าราคาเท่าไหร่หนึ่งกระสอบบรรจุยี่สิบห้ากิโล
ห้า อัพ พันห้า
ฮะ
พันห้า
ให้ขนาดนั้นเลยเหรอ
อินเตอร์ทุกอย่างแล้วสีก็สั่งเข้ามาอะไรเข้ามามาตรฐานดีขนาดนี้
เราผลิตขึ้นมานะครับผมเพื่อรองรับไม่ว่าจะเป็นเจ้าของบ้านหรือว่าทีมช่างเองพี่มนหนึ่งกระสอบเก้าร้อยยี่สิบบาท
เออ แบงค์พันมีทอนอยู่แล้ว
ไม่ถึงพันเลยหนึ่งกระสอบเก้าร้อยยี่สิบบาท
โอ้
ยิ่งถ้าเจ้าไหนสั่งเยอะสั่งซื้อเยอะมีส่วนลดอีก
อ่ะ เอ้ ยแล้วอย่างนี้สมมติพี่ไม่สะดวกจะมาที่บริษัทต่อได้ทางไหนบ้าง
ไม่ว่าจะเป็นสั่งซื้อสินค้านอกจากสี Color Season หรือว่าสินค้าทุกตัวของ
ครับ
CONCRETE DECOR THAILAND นะครับผม
ครับผม
สามารถสั่งซื้อสินค้าได้ไม่ว่าจะเป็นทางแพลตฟอร์ม Shopee Lazada นะครับผมเพจ Facebook เรามี
รู้ก็มี
เว็บไซต์เรามี Stamp ทู
ไม่ไหมก็ มี
โทรติดต่อได้หรือว่าจะเป็น
ติดต่อก็ได้
ไลน์ แอดก็ได้
ได้หมดเลยนะครับผม
มีทุกช่องทาง สามารถติดต่อมาสอบถามน้องๆแอดมินก็ได้นะครับผมหรือแม้กระทั่งพี่มนยังไม่อยากสั่งซื้อไม่รู้ว่าจะสั่งซื้อสินค้าตัวไหนอยากจะปรึกษาเราก่อนก็สามารถติดต่อมาปรึกษาเราด้วย
อ่า ครับ มีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำอยู่นะครับผม
ถูกต้องหรือว่าใครอยู่ใกล้เคียงพี่มนสามารถแวะมา
อืม
ดูโชว์รูมเราได้หรือว่ามาดูสำนักงานใหญ่เราได้ดูสินค้าตัวจริงได้
ที่ตึกหนังสือครับริมถนนพระรามสองเรานะครับผมตรงนี้
ใช่ครับผม ใช่ครับ หรือว่าอยากจะไปดูโชว์รูมสินค้าที่สำนักงานใหญ่ก็มีอยู่ด้วยที่แถวแถวคลองสีวาคอกกระบือก็สามารถแวะมาได้หรือว่าใครมาไม่ถูกสามารถทักแชทน้องๆแอดมินมาขอ location ได้เราจะได้มาดูสินค้าตัวจริงหรือว่ามานั่งคุยปรึกษาเราได้
อ่ะ อ๋อ ครับ ใช่ครับ
ไม่ซื้อไม่ว่ามาเจอเราก่อนมาปรึกษาเราก่อนได้แค่นี้เราก็ดีใจแล้วพี่มน
อยากให้เข้ามาดูครับมีน้องๆสาวๆสวยๆน่ารักนะครับหนุ่มหน้าตาดีก็มีนะครับผมคอยต้อนรับอยู่นะครับ
ใช่ ถูกต้องครับผมมาซับ
เดี๋ยวแป๊บนึงทำไมเราไหลไปเรื่องอื่นเดี๋ยวเราโฆษณาสินค้าอยู่เนี่ย
เออ
<laughs> ทำไมทำไมเรา present น้องๆเราเหลือเกินอ่ะ
เดี๋ยวต่อต่อจะบอกว่าปีนี้สำหรับสินค้า top สิบของ
ครับ
สองพันยี่สิบสาม หรือว่า สองพัน
ห้าร้อยหกสิบหก
ห้าร้อยหกสิบหก อันนี้ก็จะเป็น top สิบเดี๋ยวเราจะมาติดตามกันดูว่าสำหรับ
ครับ
top สิบ ของสินค้าปี สองพันยี่สิบสี่
หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดฮะ
หกสิบเจ็ดจะเป็นสินค้า top สิบ ตัวไหนบ้างเดี๋ยวปีหน้าเรามาเจอกันอีกรอบนึงสำหรับรีวิวของ สองพันยี่สิบสี่ เดี๋ยวเรามาติดตามชม
อ่า
นะครับผมอีกทีว่าจะเป็นสินค้าตัวไหนบ้างทุกคนจัดแรงไว้เนี่ย top สิบ มันจะตรงใจทุกคนไหมมันจะมาในสินค้าประเภทเดิมหรือไม่เดี๋ยวเรามาเจอกันได้ถ้าสำหรับใครอยากติดต่อนี่นะครับผมที่ขึ้นให้ด้านล่างสามารถติดต่อได้เลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ประเภทใจเย็น